นี่เลยเพราะว่าแพงโกล่าเนี่ยเขาจะบ่ได้ปลูกด้วยเมล็ด
ครับ
อ่าหรือว่าเม็ดมันเนาะ บ่เคยเห็นเม็ดมันนะครับเขาจะปลูกด้วยท่อนพันธุ์ก็คือต้นมัน
ครับ ครับ
ตัดไปแล้วก็ไปหว่าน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 เขาเฮ็ดดินคือสีดำหน้าคือสีโตกาเขาก็หว่านใส่เลย
ครับ
นะครับสะสะใส่ก็ขึ้นได้นะครับอยู่นี่เขาขายท่อนพันธุ์ก็ แล้วแต่ฤดูนะครับถ้าฤดูฝนหญ้ามันยาวไว้หญ้าบ่พักโตก็กิโลละ
ครับ
สามบาทสี่บาทห้าบาทนะครับแต่ว่าในฤดูแล้งหญ้ามันพักโตส่วนที่ยาวกับบางที่สี่สิบมื้อห้าสิบมื้อหกสิบมื้อจังยาวนะครับช่วงนี้ก็จะราคาแพงแน่หลายๆฟาร์มเขาก็จะขายกันที่ห้าบาทหกบาทจนฮอดกิโลละสิบบาท
ครับ ครับ ครับ
นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับจำนวนน้อยๆ ให้ฟรีครับถ้าจำนวนหลายก็
ครับพ่อแม่พี่น้องครับผมกามาถึงโรงเรือนการผลิตอาหารให้แพะแกะเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมสิสอบถามเคล็ดลับนะครับว่าฟาร์มแพะแกะคุณเดชนี่เพิ่นให้อาหารแบบใดนะครับคือแพะแกะเพิ่นคืองามแท้นะครับส่วนผสม ที เอ็ม อาร์ เพิ่นเนี่ยมีหยังแหน่นะครับ ครับพี่คุณเดชครับการผสมอาหารนะครับ ที เอ็ม อาร์ ให้แพะแกะนี่ ส่วนผสมของเฮามีหยังแหน่ครับ
ครับสำหรับที่ขุนเดชฟาร์มเนาะ
ครับผม
แต่ก่อนเฮาบ่ได้ผลิตอาหารเอง นะครับคือเฮาใส่หัวอาหารตลอด
อืม ครับ
เพราะว่าจะเป็นอาหารแพะหรืออาหารงัวยังก็แล้วแต่ ซึ่งต้นทุนเฮาจะสูงมากนะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เฮาก็เลยมาผลิตอาหาร ที เอ็ม อาร์ อาหาร ที เอ็ม อาร์ คืออาหารผสมผสมเสร็จผสมล่วงหน้า
อืม ครับผม
นะครับทุกอย่างครบอยู่ในนี้มีกากใยมีวิตามินมีโปรตีนมีแร่ธาตุมีทุกอย่าง
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเปรียบเทียบกับหัวอาหารแล้วก็ ประหยัดกว่ากันหลายเท่านะครับหัวอาหารเนี่ยตกกระสอบตกกิโลนึงก็ประมาณ
อืม สิบบาท
สิบถึงสิบสามบาท
ครับ
นั่นบอกครับแต่ว่าเมื่อเขามาเฮ็ดเป็น
แมนครับ
ที เอ็ม อาร์ เนี่ย
ครับ
มันก็อยู่แค่ สี่ถึงหกบาทต่อกิโลแต่ว่า
อืมครับ
คุณภาพประสิทธิภาพ เกือบซ้ำๆกันกับหัวอาหารนะครับแต่ว่าหัวอาหารเขาก็ยังใส่อยู่หรือว่าอาหารคนเขาก็จำเป็นต้องใส่แต่ว่าเขาใส่ปริมาณน้อยลงนะครับอยู่ฟาร์มเขาเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าก็มีสูตรของยองเองนะครับการเฮ็ด ที เอ็ม อาร์ มีหลายสูตรหลายๆฟาร์มที่พูดกันนะครับแต่ว่าของเฮาเนี่ยก็มีสูตรนะครับเริ่มต้นนะครับของเฮานี่จะเริ่มต้นจากอาร์เดเชนบาร์เชนนี่ครับ
ครับ ครับผม
อ่าเขาจะใส่ มันหมักยีสต์นะครับกากมันหมักยีสต์นะครับตัวนี้คือกากมันหมักยีสต์ที่เฮาหมักเอง
อื ม ครับ
นะครับส่วนส่วนเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งนะครับต่อมาก็จะมีอ่า
ครับ
ขึ้นมาเลยครับความรู้ครับ
ครับผมครับ
มาถึงเลยครับตัวนี้เป็นข้าวโพดซับครับ
อ๋อข้าวโพดซับหมักนะครับ
ตัวนี้เป็นข้าวโพดซับหรือว่าเนเปียซับก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้เขายังต้องซื้ออยู่เพราะว่าเขาบ่มีเวลาผลิตบ่มีเวลาปลูก
ครับ อืม
งั้นบ่ครับ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเขาซื้อคุ้มค่ากว่าเฮ็ด
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นกลุ่มเกษตรกรที่เขาเจ้าปลูกพืชอาหารสัตว์
ครับ
ข้าวโพดที่เขาเจ้าหักฟักแล้วก็จะซับมาขายเฮา
อื
นะครับเนาะ
ม
<coughs> อ่าอ่า ขี้มันมักยีด
ครับผม
แล้วก็ข้าวโพดนะครับหรือว่าหญ้าเนเปียก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเกลือแกงนะครับส่วนผสมมีเกลือแกง
อ๋อ ครับ เกลือใส่แกงเขานี่ล่ะ
นะครับ แม่งกับเกลือแกง
เกลือใส่แกงบ่เป็นเกลือบักเม็กเด้อครับเพิ่นใส่
เกลือแกงเกลือเกลือบักเมฆก็ได้เกลือเมฆก็ได้ครับ
อ๋อเกลือบักเม็กก็ได้
ก็อยู่นี่เขาใส่เกลือแกงเพราะว่าหาเกลือเมฆยากนะครับ
ครับผม อ๋อ
แล้วก็มีพี่มิกครับ
ครับ
พี่มิกครับ
พรีมิกยี่ห้อใดก็ได้นะครับ
สื่อสื่อภาษาอังกฤษมีพี่น้องที่มาเบิงศึกษาดูงานที่ฟาร์มเนี่ย
ครับ
ถามว่าพี่มิกคืออะไรพี่มิกคือหยังมาสั่นว่าจริงๆแล้วพี่มิกก็คือแร่ธาตุครับ
ครับ ครับ
แร่ธาตุต่างๆว่าจะเป็น ซีลีเนียมแคลเซียมอีหยังก็แล้วแต่ที่สัตว์ต้องการ
ครับ
ทองแดงอยู่นี่นี่ทั้งหมดที่สัตว์ต้องการนะครับส่วนผสมนะครับ
ครับ อืม ส่วนผสมนะครับพรีมิกนะครับ
แล้วก็จากนั้นก็จะมีหัวอาหารครับ
ครับ หัวอาหารนะครับ
เนาะ หัวอาหารครับจากนั้นก็จะมีหัวอาหาร
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นให้หัวอาหาร
นะครับ อ่านะครับมีหัวอาหารนะครับอยู่นี่อยู่นี่นะครับอยู่คุณเดชฟาร์มนะครับ
ครับ
อยู่คุณเดชฟาร์ม ขออยากโฆษณานิดนึงเพราะว่าใส่มาหลายยี่ห้อแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
อยู่คุณเดชฟาร์มเฮาเนี่ย มั่นใจ
ครับ
อาหารแพะแกะตามมาแม่ตัวนี้ดีครับ
ครับ
แพะน้อยแพะใหญ่แพะทองแพะยังก็แล้วแต่ดีครับตัวนี้ใส่ใส่ประจำนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อาหารแพะอาหารแพะตามมาแม่นะครับเนาะอ่าหลักๆก็คือ ส่วนผสมก็จะเป็นกากใย
ครับ
กากใยหรือว่าหญ้าสดนี่แหละครับกากใยที่เป็นเส้นว่าจะเป็นหญ้าสดเป็น
ครับ อ๋อ
เฟื่องฟางอัดก้อน
ครับ
นะครับฟางแห้งฟางหยังก็ได้นะครับอยู่นี่ ในร้อยกิโลเขาจะใส่ หญ้าหรือว่าอ่ากากเยื่อใยหรือกากอ่าอ่ากากใยนี่
ครับ ครับ
สำหรับพวกเคี่ยวเอื้องนี่ประมาณ
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับจากนั้นนะครับก็จะเป็นพลังงาน
อืม
พลังงานเขาได้จาก ขี้มันบางกีด
ครับ
นะครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับโปรตีนเขาจะได้จากหัวอาหาร
ครับ
นะหัวอาหารเราใส่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับที่ที่ผมใส่เนาะแล้วก็เกลือแกงก็จะใส่ประมาณสองกำมือต
คัรับ
วนี้เขาคำนวณเอานะครับพี่มิกเขาจะใส่อัตราส่วนหนึ่งกิโลต่อวัตถุดิบเผา หนึ่งพัน กิโลก็คือหนึ่งกิโลต่อหนึ่งตัน
ครับ
นะครับ
ครับผม
อยู่นี่เขาก็ <coughs> มีวิธีเฮ็ดนะครับเดี๋ยวเชิญเราดูทึ่งๆเลยครับ
ครับผม อันนี้คือ เมื่อเพิ่นผสม
แม่นครับ
อัตราส่วนต่อร้อยกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับ
อันนี้เพิ่นจะอ่าเดี๋ยวผมทวนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับอ่า
อ่าก็จะมีเขาจะใส่มันหมักนะครับ มันหมักเขาเทลงไปนี่นะครับมันหมักนี่ผมใส่สามถัง
ครับ
นะครับมันหมักสามถัง แล้วก็ข้าวโพดนะครับข้าวโพดนี่ก็ห้ากระสอบนะครับเนาะ
ครับ
ใส่ไปแล้วสองนะครับ ใส่ไปเลยครับ เนาะ <coughs> พี่ยุทธมานี่หน่อยพี่ยุทธ มาเทนี่หน่อย นะครับ มาเร็ว อ่ะตัวนี้เนี่ย ยังอีกสองสอบเนาะ นี่เดี๋ยวอ่ะอ่ะเทเลย ใส่ที่นี้ก่อนป่ะ เอาใส่อีกเดียวนึงด้วยใส่ที่ดู เอาเอาที่สอบว่า อ่ะใส่เกลือแกงครับใส่เกลือแกง อ่าใส่เกลือแกง ประมาณสองสามกำมือนะครับ อ่า ปรับความสมดุลของกระเพาะ
อืม
ของกระเพาะสัตว์ความเป็นกรดเป็นด่าง
ครับ
เฮ็ดให้สัตว์กินน้ำมาเป็นพี่มิกครับ ปริมาณของพี่มิกที่ห้องเฮ็ดนะครับ ใส่เลย อ่าหัวอาหาร นะครับ หัวอาหาร หัวอาหารนี่บ่ใส่หลายครับ ใส่แค่สองถังหน่อยๆ ปกติเขาให้ร้อยกิโล หัวอาหารร้อยกิโลแต่ว่าอันนี้เขามาเฮ็ดที่มาเนี่ยลดลงไปโอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนาะ อันนี้เขาใส่แค่สิบกิโล
ครับ
นะครับก็ได้แล้ว นะครับขั้นตอนแค่นี้ครับง่ายๆ
สูตรของเฮาเนาะคันพ่อแม่พี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดสามารถปรับสูตรได้บ่ครับ
แน่สูตรเท่ากัน ปรับสูตรได้ครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยวัตถุดิบบ่คือกัน
ครับ
บางพื้นที่อาจจะมีหญ้าเนเปีย
ครับ
ก็เฮ็ดได้บางพื้นที่อันนี้ก็โพดเฮ็ดได้บางพื้นที่นะครับบ่มีหัวอาหาร
ครับ
อาจจะใส่ห้ำจะใส่ข้าวโพด
อืม
ข้าวโพดบดหรือว่าใส่
ครับ
กากปาล์ม
ครับ
ก็ได้นะครับเพราะว่าสูตรของคุณเดชเนี่ยข้าวบ่ตายตัว
ครับ
แล้วแต่ว่าพื้นที่ที่ท่านอยู่ มีวัตถุดิบชนิดใดที่สามารถมาผสมเฮ็ดเป็นอาหาร
อืม ครับครับ
หลังจากเขาเอาส่วนผสมต่างๆนะครับผสมกันแล้วนะครับเขาก็ปล่อยให้เขาคลุกเข้าหมุนให้มันเข้ากันประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับเขาก็ บรรจุภัณฑ์พร้อมที่จะเสิร์ฟ บนโรงเรือนได้ครับ
ครับผม
อ่ะนะครับเลย ครับสำหรับผลพลอยได้ของการเลี้ยงแพะนะครับเนาะ
ครับ
หลักๆก็คือรายได้จากการขายแพะ
ครับ
นะครับขายตัวแพะขายเนื้อแพะนะครับนอกจากนั้นผลพลอยได้ก็มีหลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นขี้แพะนะครับเพื่อนว่ายังกับปุ๋ยอินทรีย์เนาะบอลลูนเนาะแม่นบ่อ่าก็สามารถมาเอามาใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างครับเพราะว่าจะเป็นการใส่หน้าใส่สวนใส่ผัก
ครับผมครับ
ใส่หญ้าหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าปีนี้ขุนเดชที่ขุนเดชฟาร์มนะครับเขาออกมาใส่
ครับ
อ่าสวนยางพารานะครับ
ครับ
มื้อนี้พาคนงานอ่าใส่ปุ๋ยสวนยางนะครับมื้อนี้บ่มีปุ๋ยเคมีนะครับ
ครับ
อินทรีย์ล้วนๆมื้อนี้ใส่อินทรีย์ล้วนๆครับ
ครับ
นะครับสำหรับคนงานก็อ่ามีแม่บ้านของอ่าชุมชนเฮา
ครับ
นะครับบ้านโนนสมบูรณ์ก็ถือว่าอ่าทั้งฟาร์มเฮาให้งานให้รายได้กับชุมชนนำนะครับ จ้างมือละสามร้อยนะครับเนาะ
โอ้
เฮ็ดผสม
ค่าแรงมาตรฐานเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
มาตรฐาน
ก็ใส่ปุ๋ยแน่ผสมอาหารแน่หลายๆอย่างนะครับเนาะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นน้องๆนักเรียนนะครับ
ครับ ครับเอายิ้มแน่น้องๆนั่นเอ้ยน้อง
อ่า <laughs> สวัสดีค่ะพี่ลูก
เอ
<laughs> นะครับ
อน้องๆเพื่อนนะครับมาซอยงานฮะ
น้องๆนี่เป็นนักเรียนมัธยม
ครับ
โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ซึ่งเป็นชุมชนใกล้เคียงกันกับ บ้านเฮาฟาร์มเฮานะครับนอนนี่ก็จ้าง
ครับ
มาประจำนะครับหนึ่งทำความสะอาดคอก
อืม
หลายๆอย่างในฟาร์มนะครับน้องๆเขาก็มาซอยหลังจากเลิกโรงเรียนแน่วันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
นะครับเนาะมาซอยอยู่นี่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเบิ่งวิธีใส่ปุ๋ยยาง
ครับ
พาราของคุณเดชฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับ ครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงครับอ่าใส่ปุ๋ย ขี้แพะนี่นะครับเราเป็นจังไดครับ ตอบโจทย์ดีบ่ครับ
อ่า อันดับแรกเลยคือลดค่าใช้จ่ายครับ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมีปกติเขาจะซื้อปุ๋ยเคมีนะครับปีหนึ่งหลายหมื่นบาทนะครับเนาะเขาก็หันมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์โดยการใส่ขี้แพะขี้งัว
ครับ ครับ
ของเฮาที่มีอยู่แล้วนะครับเนาะอันดับแรกก็คือ ประหยัดต้นทุน
ครับ
เนาะอันดับที่สองก็ บ่มีมลพิษนะครับต่อสัตว์แล้วก็ต่อพืชของเฮานะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นฟาร์มเฮาเองหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงพี่น้องใกล้เคียงนะครับในชุมชนเฮาปลอดภัยนะครับเนาะแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
มันจะงามโดน มันจะงามโดนกว่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีงามเร็วครับ
อืม ครับ
ใส่ปุ๊บนี่งามเลยแต่ว่าอยู่บ่โดน
อืม
นะครับพวกนี้มันจะซึมซับได้โดนมันจะค่อยๆละลาย
ครับ
นะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับของทางฟาร์มคุณเดชครับ
ครับมื้อนี้ใส่แบบไฮเทคครับ
อืม
ขี่รถใส่
ครับขี่รถใส่นะครับน้องๆเพิ่น
<laughs> นะครับเอาลุยครับผล <coughs> ผลพลอยได้จากการเลี้ยงแพะอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเนี่ยครับ เป็นอาหารของสัตว์น้ำและพืชน้ำครับ
ครับ
ขี้แพะ หรือว่าเศษหญ้าเศษวัสดุต่างๆที่เหลือจาก ของทีมแล้วในฟาร์มนะครับเราก็สามารถเอามา
ครับ
ลงในน้ำในสาน้ำให้เกิดตะไคร่น้ำให้เกิดอีหยังก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวที่เกี่ยวกับ
อืม ครับ
มันเป็นพืชมันเป็นอาหารของสัตว์น้ำนะครับ
ครับ
อยู่ในนี่ก็มีหลายอย่างนะครับปลากุ้งหอยปูปลามีหมดนะครับ
ครับ
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นหอยขมนะครับเนาะ
อ๋อ
นี่หอยหอยจูบบ้านเฮานะหอยจูบบ้านเฮานะครับเห็นบ่
เบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้
เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับหอยจูบ
บ่บ่บ่ใส่ธรรมดานะครับ
บ้านเฮาหลาย หลายครับหลาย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 
อ๋อ
หลังจากปลากินบ่หมดหอยก็กินครับหอยกินบ่หมดกับกุ้งปูในหันกินไปนะครับ
ครับ อืม
ถ้ามันถ้ามันบ่หมดอีนี้มันก็เป็นน้ำปุ๋ยนะครับเอิ้นว่าปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยน้ำอินทรีย์เนี่ยเฮาปล่อยลงไปในแปลง
ครับ อ๋อ ครับ
มันก็จะเป็นปุ๋ยน้ำ
โอ้สุด
ดีๆนี่เอง
สุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นะครับเนาะ อันนี้ครับหอยหอยหลายเด้อพี่น้องผู้ใดต้องการหอยมาเด้อครับเด้อ
บ่ได้มี โอ้ยพี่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 
เห็นไหมครับ หอยเยอะครับ
พี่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 ครับโอ้
มาเลย
อันนี้คือ อ่า เอาขี้แพะลงน้ำนะครับเด้อ
ครับผลพลอยได้จากการเลี้ยงแพะนะครับเนาะ
อืม
เขามีอาหารนะครับ
ครับ
นะครับผลิตอาหารเองได้นะครับเนาะ
สุดยอดสุดยอดสุดสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือผลพลอยได้ของการเลี้ยงแพะนะครับเป็นอาหารปลานะครับ
ส่วนหนึ่งเอาไปเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ครับ
นะครับแล้วก็นี่ครับ ผมออนซ่อนบักหอยเพิ่นนะครับ สุดยอดแฮง
อันนี้ส่วนหนึ่งครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับพี่คุณเดชกับพาผมมาอ่าชมแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับแปลงหญ้าแพงโกล่าอยู่นี่งามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิลองสอบถามเพิ่นนะครับว่าอ่าการปลูกแล้วก็ไปฮอดการเก็บอัดแห้งนี่นะครับต้องใช้เวลาจังไดแหน่มีการดูแลจังไดแหน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าครับพี่คุณเดชครับอ่าแพงโกล่าของเฮานี่ อธิบายเบิ่งเฮ็ดจังไดคืองามแท้ครับ
อ๋อครับอยู่นี่ก็คือคลิปก่อนๆเนาะเขาได้บอกถึงเรื่องการปลูกการเตรียมแหล่งอาหารสัตว์เลยเนาะ
ครับผม ครับผม
ก่อนจะเลี้ยงสัตว์นะครับ อย่างน้อยๆต้องเตรียมแหล่งอาหารหนึ่งปีคือเขาคิดว่าที่เลี้ยงยังก็แล้วแต่ที่สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เลี้ยง
ครับ ครับ
เตรียมแหล่งอาหารไปหนึ่งปีจะบ่ลำบาก
ครับ อื
เนาะครับเนาะคืออยู่นี่เขาก็มี
ม
แรกๆเลยปลูกหญ้าหลายสายพันธุ์
ครับ
กินนี่ลูซี่ฮามาตามูลาโตสไตโลหรือว่าจะเป็นเนเปียนะครับแต่ว่าสุดท้ายกับบ่ประสบความสำเร็จเพราะว่าบ่เหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับ
ครับ อืม
อ่าสุดท้ายแล้วก็มาลงโตที่หญ้าซิกแนลครับ
ครับ
หญ้าซิกแนลแล้วก็หญ้าแพงโกลานะครับซิกแนลนี่เหมาะสำหรับกินสดตัดสดเพราะว่า
อืม ครับผม
หนึ่งหญ้าไว้นะครับ
ครับ
เดี๋ยว เรารู้สังเกตเบิ่งเนาะแปลงนี้พี่ปลูกร่วมกันนะครับระหว่างซิกแนลกับแพงโกลา
อ๋อ ครับ
นะครับเนาะ ตัดพร้อมกันมือเดียวกัน
ครับ
ยาวกว่าแพงโกลา
อืม
เห็นป่ะแพงโกลายังอยู่ซ้ำนี่
ครับ
ประมาณสิบยี่สิบเซนแต่ว่า
ครับ
ซิกแนลเนี่ยเขาไปประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเซนแหละ
ครับประมาณครึ่งต่อครึ่งเนาะครับเนาะ
นะครับ แม่นเครื่องต่อเครื่องครับ
ครึ่งต่อครึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เข้าโต เหมาะสำหรับตัดกินสดได้กินไว้ใส่ระยะเวลาสั้นนะครับยี่สิบ
อืม ครับ
ยี่สิบห้ามือหรือสามสิบมือตัดกินเลยอยู่นี่ดีครับ
ครับ
แต่ว่าสำหรับแพงโกล่าแล้วก็ ข้อดีของแพงโกล่าก็คือ ให้เขาให้เขาให้เขาย่าวเต็มที่
ครับ
นะครับเขากินสดแล้วเขาสามารถเทสเป็นแพงโกล่าแห้งได้นะครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เนาะครับเนาะ
อ๋อ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือเป็น อ่าแปลงแพงโกล่าที่เขาเตรียมไว้จะเฮ็ดแห้งครับ
อื
เห็นปะ
มครับประมาณจักมื้อครับจัง
นะครับ อ่าหญ้าที่เขาจะเฮ็ดหญ้าแห้งนี่นึงจะต้องให้ได้อายุนะครับ
ครับ
ยางต่ำๆก็ต้องสี่สิบห้ามือขึ้นไป นะครับหรือว่าสี่สิบห้ามือหกสิบมือประมาณนี้นะครับ
อืม ครับ
มันก็จะอ่าอยู่ได้โดน
ครับ
นะครับเฮาก็ตัดนะครับเนาะอยู่นี่เฮาใส่เครื่องอ่าเครื่องตัดหญ้าติดรถไถคูโบต้า
ครับผม
นะครับรถอีแท็กๆนั่นแหละก็ตัดไปเลยครับตัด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 เรียบร้อยก็
เอา ครับ
ปล่อยไปนี่ตากแดดไว้สามมือ
อืม
อ่าถ้าแดดดีๆก็สามมือนะครับเนาะแต่ว่าถ้าแดดบ่ดีก็สี่ห้ามือนะครับเฮาก็มาพลิก
ครับ ครับ
เฮาก็เอาคาดมาพลิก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 ให้เป็นแถวไว้นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าสำหรับอ่าคนที่เฮ็ดเป็น ธุรกิจอีหลีเป็นล่ำเป็นสันอีหลีเขาจะมีเครื่อง
ครับ
ตัดแล้วก็มีเครื่องตีเครื่องปั้นนะครับเครื่องกลับ
อืม
กลับนะกลับกลับให้มันแห้งไวๆแต่ว่าอยู่นี่เขาก็ใส่แบบ
ครับ
ขาด
ครับ
ใส่มือเห็ด
ใส่แรงงานคนเนาะ
นะใส่แรงงานคนครับแต่ว่าก็ได้ผลคือกัน
ครับ
นะครับรอบที่แล้วได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบก้อน
โอ
นะครับรอบ้นี้ก็คิดว่าสองแปลงนี่แล้วก็ช่วงนี้ยาว คิดว่าน่าจะร้อยกว่าคือกันน่าจะร้อยถึงสองร้อยเพราะว่าเขาจะเฮ็ดสองแปลงครับ
ครับ
ก็คือแปลงนั่น กับแปลงนี้จะเฮ็ดแห้งแต่ว่าส่วน
อืม
สามแปลงที่เหลือเขาก็จะกินสด
ครับ
นะครับเนาะ ก็สำหรับพี่น้องที่คิดว่าในอีสานเราคิดว่าจะ ปลูกพืชอาหารสัตว์นะครับก็แนะนำเป็นแพงโกล่า
ครับ อืม
แล้วก็ซิกแนล
ครับ
นะครับ ทนแล้ง ทนฝน
ครับ
ทนน้ำท่วมขังน้ำท่วมโดน ถ้าบ่โดนอีหลีนะครับบ่ตาย
ครับ
แห้งนี่แห้งไปเลยจุดไฟเผาเลยครับ
ครับ
หอดหน้าฝนฝนตกมากเกิดขึ้นเก่า
เกิดคือเก่า
นะครับ นี่คือประสบการณ์ สี่ห้า ปี
ครับ
ที่ขุนเดชเทศมาแล้วก็เห็นว่าได้ผลอีหลี นะครับเนาะ
อืมครับ
ก็แนะนำพี่น้องอ่า สำคัญที่สุดก็คืออันดับแรกก็คือต้องเตรียมตัวก่อนหนึ่งปี
ครับ
หรือว่าสี่ห้าหกเดือนยังคืออย่างต่ำก่อนจะเลี้ยงสัตว์ต้องมีแรงอาหาร
ต้องมีแหล่งอาหาร
แมนครับ
ครับต้องมีแหล่งอาหารถึงแม้ อ่าบ่พอก็ให้ให้มีไว้ก่อน
ให้มีไว้ก่อนครับจะบ่ลำบาก
ให้มีไว้ก่อน จะบ่ลำบากนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับของการอ่าเลี้ยงแพะแกะนะครับแล้วก็มีแปลงอาหารนะครับอ่าอยากอยากถามเรื่องเอ่อรายได้จากหญ้าจากหยังเนี่ยยังพอมีบ่
นะครับแมนแมน นะ รายได้จากหญ้าณปัจจุบันนี้นะครับในเขตภาคอีสานเราก็ถือว่าเป็น เป็นหน้าที่ทองโอกาสทองของคนที่เฮ็ดพืชอาหารสัตว์นะครับ
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับที่ขุนเดชฟาร์มเขาก็ขายเป็นท่อนพันธุ์นำ
ครับ
ก็อย่างพวกนี้ สามารถเอาไปเป็นท่อนพันธุ์ได้เลยเพราะว่าแพงโกล่าเนี่ยเขาจะบ่ได้ปลูกด้วยเมล็ด
ครับ
อ่าหรือว่าเม็ดมันเนาะ บ่เคยเห็นเม็ดมันนะครับเขาจะปลูกด้วยท่อนพันธุ์ก็คือต้นมัน
ครับ ครับ
ตัดไปแล้วก็ไปว่าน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 เขาเฮ็ดดินคือสีดำหน้าคือสีโตกาเขาก็ว่านใส่เลย
ครับ
นะครับสะสะใส่ก็ขึ้นได้นะครับอยู่นี่เขาขายท่อนพันธุ์ก็ แล้วแต่ฤดูนะครับถ้าฤดูฝนหญ้ามันยาวไว้หญ้าบ่พักโตก็กิโลละ
ครับ
สามบาทสี่บาทห้าบาทนะครับแต่ว่าในฤดูแล้งหญ้ามันพักโตส่วนที่ยาวกับบางที่สี่สิบมื้อห้าสิบมื้อหกสิบมื้อจังยาวนะครับช่วงนี้ก็จะราคาแพงแน่หลายๆฟาร์มเขาก็จะขายกันที่ห้าบาทหกบาทจนฮอดกิโลละสิบบาท
ครับ ครับ ครับ
นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับจำนวนน้อยๆ ให้ฟรีครับแต่ว่าถ้าจำนวนหลายก็
<laughs>
มีแบ่งให้
ครับ
นะครับเนาะติดต่อมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแพะเรื่องการเลี้ยงแพะการเลี้ยงแกะการตลาดการบริหารจัดการอิหยังต่างๆเกี่ยวกับแพะแกะแล้วก็เกี่ยวกับแหล่งอาหารสัตว์
ครับ
ติดต่อมาครับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงแพะอำเภอมุทลิก
อ้าวสุดท้ายสุดท้ายแล้วอ่ะ
นะครับ อ่า
สุดท้ายเราอยากให้พี่ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องผู้มีความสนใจนะครับในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับหรือว่าเฮ็ดเกษตรปศุสัตว์นี่ครับ
อ่า ถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่า ต่างจังหวัดหรือว่า ภาคใดก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ที่สนใจนะครับในแนวทางของขุนเดชฟาร์มนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะพืชอาหารสัตว์หรือว่าด้านสุขภาพสัตว์ติดต่อมาครับที่ขุนเดชฟาร์มนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง ห้า สาม
ครับ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับ
มีพ่อแม่พันธุ์แบงอ่ามีอ่าทอนพันธุ์ยา อ่าทุกอย่างครับครบวงจร
ครับ
อยู่นี่นะครับเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำ
อยู่นี่
ภาคผลิต
ครับ
กลางน้ำรวบรวมนะครับปลายน้ำ สู่ผู้บริโภค
ครับ
เฮามีครบวงจรครับอยู่นี่เฮาบ่ได้เฮ็ด
ครบ
แบบ ผู้เดียวนะครับเฮาเฮ็ดเป็นเครือข่ายเป็นวิสาหกิจระดับอำเภอเป็นเครือข่ายระดับจังหวัดก็คือเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเครือข่ายระดับเขตของเฮาในเขตสาม
ครับ
แปดจังหวัดอีสานใต้
ครับ
เนาะเป็นเครือข่ายระดับประเทศครับไม่ขายฝันครับ
ครับ
พี่น้องติดต่อมาได้นะครับที่ขุนเดชฟาร์มหรือว่าจะติดต่อผ่าน บ่าวรุดนะครับช่อง ยูทูบเบอร์ช่อง YouTube เนาะ
ครับ ครับผม
อ่าช่องบ่าวรุดสีเกตนะครับเป็นน้องชายผู้หนึ่งของขุนเดชนะครับ
ครับ
นะก็ติดต่อมาได้ครับยินดีอ่า ให้คำปรึกษาสำหรับพี่น้องผู้สนใจทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับ ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณอ่าพี่ขุนเดชนะครับขุนเดชฟาร์มนะครับที่อ่าอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเขามาเยี่ยมนะครับมาชมอ่ามาอัปเดตฟาร์มแพะเพิ่นนะครับเมื่อมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้คุยกับอ่าพี่ขุนเดชนะครับซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มแพะแห่งนี้นะครับเพื่อการให้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าการเลี้ยงแพะนะครับธุรกิจหลายๆธุรกิจก็คงจะเหมือนกันนะครับเพราะว่าอ่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะครับแต่ว่าธุรกิจแพะนะครับก็ยังสามารถไปได้และก็เติบโตต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจนะครับอยากมาขอแบ่งหรือว่าศึกษาดูงานนะครับแลกเปลี่ยนอ่า ความรู้นะครับก็สามารถมาได้นะครับตามที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบอโรซี่เกตนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับโอเค
ได้ไหม ได้ หลังจากที่เขาคุยกันมาในคลิปต่างๆเนาะครับว่า ผู้ใดผลิตอาหารได้
ครับ
ผู้นั้นรอดในโลกปัจจุบันเนาะครับเนาะ
ครับ
โลกที่วุ่นวายนี่ละแม่นบ่ครับแต่ว่าถ้าเขาผลิตอาหารได้ เขาก็สามารถอยู่รอดได้นะครับเนาะคืออย่าง
ครับ
แนะนำนะครับคุณพี่บัณฑิต
ครับ
แน่นหนานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านครับ
ครับ <laughs> นะครับ คุณพี่บัณฑิตแน่นหนานี่เป็นพี่ชายนะครับ
ครับ
เป็นคู่เขยเป็นเขยผู้พี่นะครับ
อืม
เกษียณจากกรุงเทพมา
ครับ
เมื่อก่อนนี่เฮ็ดงานโรงงานอยู่กรุงเทพครับ
ครับ
แต่ว่าณปัจจุบันนี้เกษียณแล้วก็ผันโตก็มาอยู่บ้านนะครับมาที่แรกก็ ให้มาดูแลฟาร์มซอยแต่ว่าเนื่องจากสุขภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็อายุนะครับก็ยัง บ่สามารถที่จะบริหารจัดการฟาร์ม
ครับ
ได้นะครับก็เลยเปลี่ยนหน้าที่มาเป็น ผู้ ในด้านการเกษตร
ครับ
ชำนาญการในด้านการเกษตรนะครับ
อืม
ผักที่เห็นผักพืชผักที่เห็นอยู่นี่มีอย่างแน่ครับเอาแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยครับ
อ่า ด้านหลังนะครับ
พาเดินไปชมเลยครับพาเดินไปชมเลยครับ
นี่ครับผม
มีแก้วมังกรเนาะ
นี่
ก่อนมีบวบ
ครับผม
มีบวบมีแก้วมังกรเอาเดินเข้าไปตรงกลางเลยครับเดินตรงกลางเลย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อนพาผมเยี่ยมชม
อ่าอีหยังก็ต้นยังก็เนี่ยพี่เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
มะขามเทศ
มะขามเทศเนาะ
ครับ
อ่ามะขามเทศนี่พันธุ์นี้เนี่ยเขาเรียกพันธุ์อะไรนะจำชื่อพันธุ์ไม่ได้
โอ้
อันนี้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่เขาทำวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับพืชเนี่ยเขามาให้
อืม
เอามาให้นะครับเนาะ
ครับ
บักน้ำเบ้ารุดก็เห็นบ่หายากเนี่ย
อ๋อนี่ครับครับ
บักน้ำครับตอนนี้ บักน้ำเนาะ
ครับผม นี่ครับบักน้ำครับ
นี่คือชีวิตหลังเกษียณ
ครับ
ชีวิตหลังเกษียณเนาะครับเนาะอ่ามาเลยครับ
เพิ่นได้มาเฮ็ด พืชผักสวนครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นผผลิตภัณฑ์นะครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ
ใส่ใส่ปุ๋ยขี้แพะคือกัน
ขี้แพะกับขี้งัวครับขี้แพะขี้วัว
อืมครับผม
นะครับนี่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือเป็นพืชที่เขาใส่ขี้แพะขี้งัวทั้งสิ้น
ครับ
นะครับอยู่นี่พืชพวกนี้เรากินเอง
ครับ
คือผลิตมาเนี่ยส่วนมากจะผลิตกินเองเนาะส่วนมากเราจะผลิตกินเองนะครับจะบ่
ครับ
บ่ใส่ยาอีหยังทั้งสิ้นเราจะใส่เป็นเป็นอินทรีย์ล้วนๆนะครับซึ่งผอ.ก็อยู่นี่
อืม ครับ ครับ
ผู้จัดการก็อยู่นี่
ครับ
กรรมกรก็อยู่นี่ผู้เดียวบริหารทั้งหมดอยู่ในนี่อ่ะเดี๋ยวเรารถยางน้ำอายมาไปเดินนะครับเนาะอันนี้อันนี้อันนี้ต้นยังครับนี่
ครับ
ครับเสม็ดอะไรเสม็ด
เออ
ต้นต้นหยังก็ครับเนี่ยถั่วพูป่ะครับ
อ่า
อันนี้ครบลูก
อันนี้ถั่วพลู
ครับ
อันนี้ยาดบบ่
อ๋อ ตัวนี้
มาวุอินเดีย
หมามุยอินเดีย
อ๋อมามุยอินเดีย
ยาดบยาดบยาดบ
ครับครับ
ยาดบ
โอ้แต่ว่าผมต้องจองแหละล่ะเด้อครับเด้องานเนี่ย
อันนี้ขี้
ครับ
อันนี้ขี้ที่กินได้ขี้อะไรขี้หยังบ่รถขี้หยังเนี่ย
ขี้ที่ ขี้เล็กครับขี้เล็ก
แม่นี่บอกขี้เล็กนะบ่รถเนาะอันนี้ขี้เล็กครับผมอันนี้บักฮวง
ครับครับผมแมนครับ ครับ
อันนี้บักฮวง
ครับ
นะครับก็เอาถือบักจกน้ำจังสิคือเกษตรกร
ครับ
<laughs> คนบุรีรัมย์เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
กระสังเนาะ
สักสังครับ
แต่ปัจจุบันนี้มาเป็นคนอุบลแล้ว
ครับผม
<laughs> นะครับเนาะอ่าเห็นบ่ครับเปลี่ยนจากพื้นที่โล่งๆหน้าบ้านบ่มีประโยชน์หยัง
ครับ
นะครับเปลี่ยนให้เป็นพืชผักสวนครัวหลักๆแล้วเฮาผลิตเพื่อบริโภคเอง
ครับ
แต่ว่าถ้าเหลือเฮาบ่ขายแจก
แจกอย่างเดียว
แจกพี่น้องแจกไทบ้าน
ครับ
เพราะว่าฟาร์มเฮาเนี่ยตั้งอยู่ในชุมชนเฮาก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันบ้านวัดโรงเรียนเดี๋ยวนี้มีฟาร์มพร้อม
ครับ
นะครับเนาะ <laughs> อ่าเชิญมาเลยท่านนี้ครับอ่าแล้วมีชะอมด้วยไหมเนาะอ่ะแนะนำหน่อยครับมีต้นอะไรอีกกระทกลกกระทกลก
อืม
เขาเรียกต้นอะไรเนี่ยคนปลูกยังไม่รู้จักชื่อเลยมายัง
สวรสสวรส
สวรสเออสวรสสวรสอันนี้ต้นอะไรพี่รอนต้นอะไรครับเนี่ยตะไคร้อันนี้ข่าตะไคร้ของใส่จำเป็นในครัวเรือนในครัวนะครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดเฮ็ดแบบนี้ถ้าพี่น้องผู้ใดพ่อบ้านผู้ใดเฮ็ดแบบนี้แม่บ้านหัก
ครับผม
ขอลอยได้ลอย
เออ
ขอพันได้หมื่นครับเฮ็ดแบบนี้เขาเขาสะดวก
ครับ ครับผม
<laughs> เนาะฟังนี่